ฮัลโหลได้ไหมลูก ฮัลโหล พ่อเอ้ยเออเด้อวันนี้ไปเลยดิ เด้มาแล้วพ่อมาแล้ว มาพ่อสนมมาฝากเจนเด้อมาดู แพงพอด้วย แพงพอแล้วลูก อืม จุ๊บมาอุ้ยจุ๊บแห้งแท้ แก้มมุนไปแล้ว อืม ใช่แบบนี้ ใช่จีนนะ <laughs> เอาพี่เอาพี่ไปกดหามาไว้ เจน หายบ่หายคิดว่าพอเห็นหายเอ้ยเห็นหายเด้อ หายเด้อฮือเด้อ หามันไปแล้วหันเบิ่งไม่เห็นหายเบิ่ง อืม อืม จุบมัว เอ้า วางแล้ว วางยังลูกนะ ก็วาง วางแล้ววางยังนี่ สบายดี โทรหาพ่อ ให้พ่อซื้อของฝากให้บ่นี่ มาลูก สบายดีทุกันทุกันทุ เอ้า นวลนี่ไม่หันนะ อยากกินแม่มในปลาดุกเลย กินแม่มแล้วเจนนี่ พ่อเตียงกำลังเดินทางกลับมาแต่กรุงเทพทุก่อนลูกทุโอเค เฮ้ย น่าไปไกลๆนึกว่านอนก็ได้อื้อ นุ่งชิครบคนนะคะ วันนี้อยู่สองคนกับเจนนี่คือเก่า ซักเสื้อผ้าซักแล้วรถ อันน่ะ ลืมใส่น้ำยาเขาจะมาตากบัดเสื้อผ้าคือบ่สะอาดแต่ว่าอะไรก็กินคือบ่หอม แบบไปเบิ่งน้ำยาโอ้ยจะแม่นลืมลืมคักลืมแน่ ลืมขายน้ำยาเทใส่น้ำยาซักผ้าเล็กน้อย กลับไปซักใหม่อีกจังแม่นสมองโพดโพ จักเป็นหยังพี่น้องไอ้มื้อนี้คือเออเด้อเออเด้อจังใดก็บ่ฮู้อะมึนๆแบบมึนๆงงๆอ้าย นักหูนักตาจังใดบ่ฮู้มันถูกลมบ่ลมพัดลมหยังบ่หรือว่าจังใด นี่อ้วนก็ยังทันได้มามื้อนี้ แซ่บบ่ลูกกินนมนะแซ่บบ่ สิเบิดแล้วนมเจนนั่นก็ได้ ของเอื้อยเหลือจักแพ็คก็มาแดง ให้พ่อจะซื้อมาเลย มือเป็นยังลูก ใช้สวยคำในใช้คำเจนเด้ ใช้ลูกใช้ ใช้อู้งามอันนี้นี่นะเพิ่นอ่านสวยคำเพิ่น อู้ไผซื้อให้ลูกไผซื้อให้ พ่อบ่ ไม่ตู้บ่ซื้อให้บ่ มันแต่ไม่ตู้หรอกอันนี้สายสิญจน์สายทองแทงสายสิญจน์นี่ ไม่ตู้หามาอันนี้ ตู้กับป้าสีอันนี้ป้าสีผูกให้บ่ เอาลูกผายผูกแขนมองไม่ตู้ไปเป่า งามมันดีอันนี้ ย้ำมาอีกในหัวนะย่อหัวขึ้นมันจะตกนะ ย่อหัวย่อลุกก่อน ห้ามตกเลย เฮ้าตกเลยหมุนด้วย มาแม่มอนให้กัน เอาหลบแห้งได้ลูก ง่วงก็โอ้ยจากง่วงพอใดพี่น้องเอ้ยแต่เปิดประตูสองข้างไล่บ่ไล่แบบ บัดมือเลยนะขนาดเปิดประตูข้างเดียวยังบัดมืออ่ะจังน้อยเที่ยวออกเที่ยวเข้าไล่หั่นแหละจักง่วงพอใด เปิดหมองไปเที่ยวเขาแต่กัดกบม่วงเฮ้ยเหยียบนานพักต้นมุนเบิดกินนี่ บ่เห็นมันเข้าตัวสีดำเลย อืม อืมจีดเด้อเนาะเปื่อยเด้อเก่ามันเด้อ ไหนเก่ามันเด้อพอเตียงกำลังสิข้ามมาแต่มกกำลังสิแวะโรบินสัน อือฮึ อือฮึ ชื่อหยังเด้ฝากลูกสาวเลย เป็นหยังลูก อยู่หาเลยแม่ไปเอาเสื้อมาตากก่อนเด้อ บ่เชื่อละอือน่ะ บ่เชื่อบ่เชื่อเดี๋ยวกัดย่างใต้ใต้ใต้แบบดังแม่นี่ นอนถ่า ได้บ่ เอ้ยเฮ็ดกูตินเด้ เอาร้องเพลงร้องเพลงคือบิวแล้วลูก เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่ว่าเออบิว ค่ะเพิ่นอันนี้เดี๋ยวพี่น้องค่ะเพิ่นอ่านไล่ยังเว้าไล่นี่บ่อยากมาสอนชูแม่ฟังเนาะแต่ก่อนตอนเพิ่นไปใหม่ๆนะโอ้ย ได้นั่นมาคือสาวครูสอนตอนตอนเช้าตอนแลงเลิกเรียนมานี่ก็มาสอนแม่แม่ฟังว่าสอนนั่นสอนนี่ เรียนนั่นเรียนนี่เดี๋ยวนี้ เริ่มขี้คร้านบ่รู้ว่าจั่งใดบ่อยากสอนปานใดพี่น้องเอ้ย แล้วแต่อารมณ์เพิ่น เมื่อคืนนี่ก็แล้วอารมณ์เพิ่นแล้วอารมณ์เพิ่น เพิ่นเว้าอยู่แม่สิอ่านคำของให้ฟัง สาวครูสอนแบบนั้นแบบนี้แหละก็เลยอัดคลิปเพิ่นเมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวแต่เพิ่นคิดมื้อเนาะถ้ามื้อใดเราถามก็ซื่อๆนะเรียนหยัง เรียนคือเก่าหั้นแหละเท่านั้นก็จบ นอนหมุนหมอนจับเตือนนี่ลูก ย่อหัวขึ้นอ่ะอ่ะย่อ ยกยกหัวขึ้น ลุก ระวังโปะระวังโปะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ย่อมอนกัน โอ้โห โอ้ เนี่ยตกตุยนอนเทิงหมดไป มันเย็นลูกนอนพื้นมันหนาวมันเย็น เย็นจ้วยจ้วยเย็นจ้วยจ้วยเลย พูดนะ พูดนะ ลุกมา ลุกอุ้ยอ่า โอ้ เจน สบายดี ทู ทูกัน ทูปลาลุงเนี่ยลูกสบายดีปลาลุง ทูกันไปไหนล่ะปีปุยเด้อ อู้ มาเร็ว มามี่มามี่ มามี่ลูก เสียงรถไฟมา เอามาเอาให้กินเนี่ยค่ะ อืม เน่าลูกมา บีบไปเลย อีมินมินมิน มินมินไปเอามันไปเอามันเผามากินไป เออมาโอ้จังมันเผา ป้าจีน เกินไป มันเผาวะ <laughs> คิดว่าเพิ่นสิบ่จักเลยนี่มันเผาจักเชย ป้าดมาไม่แก้ให้มันเผาเหี่ยว เหี่ยวหรือชี่แบบหวานๆมันเผามันเผามันเผา ภาษาไทยห้องยังไง อ่าบ่แม่นตัวนี้ลูกต้องแกะก่อนอาม่าแม่แกะให้ ไปมาล่ะ มาเลย วันนามาเร็ว มาเร็วจ้ะ วันนาก็มีวันมาเร็ว มาเร็ว มาเร็วไพมันมีเพื่อนดิ่นแล้ว เจนมีเพื่อนดิ่นแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยดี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 ว่ะสบายดีก่อนลูกสบายดีทูกันทูกันทู เอื้อยโอเคสบายดีป้าลุง ดีแล้วดีแล้วไปดีไปลูกไป ไปเด่นดีมีอ้วนไป ผู้ผู้ไปดีผู้เจ็ดผู้ผู้ดีผ่าผู้ลูกเอาผ่ากลมหัวไว้เด้อ เฮ้ย เด็กเก่ามันทายาไปให้ยาดิ ผู้ยาไปเอายามาทาไป ยามาทาบ่เกาลูกบ่เกาน่ะเฮ้ยว่ามาเร็วพุ่นน่ะ ว่าหนามาเร็ว เฮ้ย ตื่นแล้ว น้องเจนตื่นแล้ว ไผมาน่ะลูก ไผมา โอ้จ้าเอ สบายดีเอ้ยบาด สบายดี
เจนบ่นี่นะ เจนบ่นี่นะ บอกว่าแม่เมื่อเดี๋ยวนี้ว่ะ
อยากมาบ่
ตื่นแล้วก็จะมาอ่ะท้อง ฮะ
นอน
ฮะ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยหนา
เฮ้ยเฮ้ยสบายดีกันลูกละ
สบายดีเอ้ยบาด
สบายดีสบายดีแม่ลูก สบายดี
บ่บ่เห็น
สบายดี
มันทันได้มาบ่เห็นบ่มันในห้างรถนะ
เดินไปตอนนั้นนะ
อันน่ะสอบรถ สอบรถแล้วสิขึ้นไปนำเดินนะ
แน่แน่ยังดุ แน่ยังอยากกินยัง
เออบาดเปิดด้วย
ทานบ่จ๊ะ ทานบ่จ๊ะ
เปิดด้วยว่า
ทานบ่จ๊ะ
ตายหล่อแล้ว ตายหล่อแล้วนอนเนาะ
แล้ว
นอนนอนนอน
เสือตัวคือเปียกกิน
ไปนั่นกินนี่ เข้าห้องน้ำป่ะฮะ
กินแล้ว กินแล้วลูกละ
ทางอึบ่
เออ
อืม
กินแล้ว
<gasps> วะ มาเลย
อยู่สองคนว่ะ
อืม
เจน
จังก่อน
นึกว่าตกไปน้ำพ่อตัวสิดอกพ่อตัวมา
มายังไม่ได้ฮอดบ้าน
เอา
อืม
เอามาช่วยน้องกินนะลูก
มากับมา มานอนพุ่นเลยนะนอนข้างพุ่นเลยไปส่งเราเลย ส่งเราส่ง พระพิมพ์ขึ้นรถแล้วไปส่งยายเพ้นขึ้นดิ
ให้น้องกินน้ำแน่ลูกเออมาป่าแก้มมา
เขานอนใช่
มันนี่มุกพอแล้วถามมาบ่ได้อ่ะร้านปิด
กินน้ำกันลูก
ส่งคนบ้าน
กินน้ำกันให้น้องไงลูกให้น้องไง
อืม
ให้น้องไงลูกปันน้องเออปันกันปันกันเออเก่ง
คมได้ละ
เออ
ไปจงแล้วหันบ้านบ่
อืม
ขอบคุณค่ะ
เอาเดียวพอเลยลูก เฮ้ยกระตุ้นผีเด้อตัวน้องกินนี่วะเลย มึงเนี่ยผีดิอะไรกี้หัวมันชบขมอนว้าย
อืม
โอ้ย มึงในหัวเพิ่นเก่านะขี้ไข่เห็นเต็มอยู่
แซ่บบ่ลูกกิน เออ
กินเบิดกันเบิดกันจึงเอาไหม
กินเบิดก่อนลูกหลานกินเบิดก่อน เออเออกินเบิดก่อนยังอยู่
อืมยังอยู่ อืม
นี่เด้นี่เด้นี่
อากาศดูกัดมึงดู
แซ่บอยู่แซ่บอยู่บ่ ไปบ้านเอาอีกบ่ลูก ไปบ่ แต่ก็ลายแท้บ่มีมือจับเลยนี่นา
ห่านว่าสิกิน ห่าน คู่ขบโคบ ฮ่านอนหากระตื่นได้นี่
ตื่นเสียงเปกอ่าเนี่ยนอนแต่สิบเอ็ดโมงไปเลยค่ะ
อ่า พร้อมกันล่ะค่ะจิกับเจนี่
นั่น
เจนี่กะ
อุ้ยบ่ทมลูกบ่ทม
ว่าจ๋า
ทางเนี้ยทอง
เอานี่ไปถิ่มแม่อานะ ได้ไงเนาะ
แม่ น้ำคำ
เอาเอาแมงมุมกินดิ
อันมันบุญ มันบุญยากเนาะกินแล้วลูกกินกินกิน เออเออเพิ่นรับตาเฮ้ยเพิ่นสิลบเอาเอา เอา
ตีมันก่อนมันรับตามาอยู่
พี่ลูกขยะ พี่ลูกพี่
พี่ลูกพี่
มันกล้องอ่ะ
เจนยิ้มหวาน ยิ้มหวาน
เต้นให้น้องมั้ง
อ่ะเต้นนะเต้นนะเต้นเพลงก็โยโย โอ้โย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 แอลเลยแอลลำปัดเด้อ
แอวลั่นปัด ไม่ได้แอวลั่นปัด
หนึ่ง สองสามปัดปัด หัวหัวมา
เจนนี่ช้ำกันเลย ช้ำกันอะไรก็ไปบ้านนี่นะ
อืม
ตัวใหญ่กว่าบ้านอีก
<laughs> ใส่เสื้อเอื้อยเลย <laughs> ใส่ได้ใส่
แต่ที่ไหนจังวืนอัดเนาะ
เออ
จังวืนอัดแล้ว
เอื้อยใส่น้องใส่เอื้อยยังใส่ได้ชื่อได้นี่นะแป้งเหรอ
ก็ชูแล้วก็ใส่ละ
อืม ไปเลยนะไปเลย บอกมันเผามาเนี่ยย่างไปก็แก๊กแก๊กไปจับมาคิดวันชิไปจับมันเผา
อืมไปเอามันเผาไปป้ากินไง
เอามันเผาให้ป้าจ้อยหน่อยดอก
น่ะ มันเผาอยู่ใช้มันเผาน่ะ
เอามันเผาป้าจ้อยหน่อย
เฮ้อเพิ่นว่าเออกี่การแท้นี่ <laughs> เฮ้อเพิ่นว่า อืมเด้อ เด้
หนูเพิ่นกินแน่เออเออกินเบิดกันน้ำปากนะกินเบิดจึงกินนม โอ้ ทมใส่กันบ่สารเสือแม่กับเปื้อนนะโดน
กินนะลูก
อืม นี่ติดแขนแม่ไปชูเช็ดไป
อายุมาเย็นให้แม่ไป
อืม ให้หมูป้อนมาจับเอาลูกนอนลงเอานอนลง อืมนอนลง
นางติดส่งให้เตียงไว้ดำๆลืมไปบ้านนะ
อืม นอนลงลูก เติม เอาขนมก็อยากนมก็อยากบาทนี่
ไปกินตัวไรดิ
อืม
อ๋อลูกหลานถึงน้องนี่ลูก กูลงข้างหน้าลูกลงข้างหน้ามึงถึงน้องนะลูกเด้อ
อันนี้ก็ได้มอนใช้แล้วนอนหันรอดเลยนะ
โอเค มึงแน่น้อง
เมื่อกี้นอนเจนะนอนหอมนั่น กิ่งมาพี่แบบนี้ ไปพายเพื่อนมาบาดนะ
อืม
ที่ว่าไปต้มนะ ว่านั้นไปต้มบ่เพื่อนเพื่อนนั่นนะเพื่อนมายุเพื่อนอายุ อื
โอเค
อืมอืมอืม
โตยังดู
เสียงว่าเสียงงัวบ่ หมูเลยกิน งัวกะ มันบ่เข้าทางนั้นบัดนี้มันมาเข้าพี่บัดนี้บ่เห็นช้ำตัว
นี่บริมานี่บ่
มันมาอยู่
เข้าทางใดล่ะ
มาเติงหัว เติงหัวเธอน่ะ กระปุกน้องกระปุกน่ะ งัวงัวตัวดำแล้วเดียวบ่เห็นมันเข้าเข้าห้อมไปเหยียบนั่นพักมุนบ่
อีลาดทั่วเบิ่นดิ
อืม เอามา ปิ้นกินหน้าเนาะเจน บ่แพงดอก ฮอดบ่หมื่นบ่ฮอดทำจ๊ะ
เออแม่บ่อยากป้าบ่อยากป้อนแม่ไหวไปป้อนแม่ไหวไปป้อนแม่ไหว
มาเหรอมามาไม่ขอ เฮ้ย
ฮะ ไปโอนมานับเงินให้รถนี่
ให้แม่แกะไปด้วย
อยากฟังให้โอนเงินให้
เออ แกะยังไข่ชุบบ่ ลูกสิกินบ่
นั่งลงนั่งลงเออว้าตีพี่ปุ้ยเนี่ย ถ้าพี่ปุ้ยให้ได้ค่ะอุ้ย อืมอืม
อืมกินมาลูก
ไปใจพี่ก่อนลูกไปใจพี่ก่อน
เบิ่งเบิ่งป้าป้าดีให้เด้อแบ่งครึ่งเนาะ
ในหนึ่งนะปัจจัยในหนึ่ง
แบ่งครึ่ง
ทุกันแหละทุ
วันนี้บ่เอาซัก ยัง กินน่ะลูกก็ละครึ่งกินกินบ่เบิดอ่ะกินได้บ่เบิดลูกล่ะ อ้าวแต่ละคนนี่คักอีนี่ดิ
นั่น
ว่าอย่าพอ
เอาลูกอ่ะ
บ่
เบิ่งป้าจะเอาไปทิมอันนี้ป้าจะเอาไปทิมอันนี้มันกินบ่ได้อันนี้ กินบ่ได้อันนี้
ขั้นดินชื่อนะไปจะเอาไข่ขาวให้มันไปใจ
เออเอารสน่ะนะไข่ขาวนะเอารส เอาเด้อเด้อ
กัดใส่ลูกกัดใส่
เด้อเด้อ
กัดกัด
กัดอันนี้
บอกพันความแค่ลูก
กัดกินลูก เออใช่แล้วว่ะ อืม
ไม่บาดเอาป่ะ ไม่บาดเอาบ่ลูกไข่ขาว บ่
ปวดงอนปวดแงนก็จังนั้นจักจังไหน
ผลงอนนี่เลย
อืม นอนเอฟไลน์บ่
ความดันจะขึ้นเออไปซั่น ความดันจะขึ้นเออ
แล้วอะเอฟไลน์บ่ แต่เอฟกับเอฟเอฟหัวเขียวบ่ล่ะ
นี่จะผูป้อนว่ะเอ้า จะกินไง
กัดกินเหรอ
ป้อนป้อนไม่อ้วนไหม
มันใช่ไปป่าไม่อ้วนมาไป
เอ้า
ไหน
โอ้ย วันไม่โอนพอ พอเริ่มเด้อหายป้าแกะอันแกะนี่เด้อ
เออไปละเออไปยัดเทเร็วๆอืมเพื่อสิลุกได้ปู้ <laughs> หัวจนสิดวน เฮ้ยอ่า
ปึ๊บ
อ่า
ปึ๊บอืมสิอัดปากเม่นนะ
เฮ้ย
อันนี้จะมาอัดปากไว้
เฮ้ยขึ้นได้บ่ลูก อ๋อเพื่อเพิ่นไปไล่ เฮ้ย เอาไหนเธออาปะ มาตีละ เอ้าตกเลย
ไข่เน่าอ่ะ
แค่นั้นมันเดือดมันมา อืมไอ้แง่งเออ เออ
ไม่ตู้ไว้ใส่นะ
ตู้ไปตัด ไปตัดไปบ่ายก็เจ้า
กินว่ารสเจ้านะ
ให้กินลูกเออ หัวซักได้ลูกบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดแบบนี้บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด
ลง ไพ่ไพ่พายเฮ็ดจังซี่นี่ นี่นี่นี่ อืมดื้อ
ลงมาเอาตีนมือมา
หัวชักนะหัวชักนะ
เอาตีนมือมา
แต่ว่าแม่มดอก
เอาตีนมือมาลูก
แต่ว่าแม่ม
ไปแบบอึบ
ได้ลงมานี่ ตึมบู
เออมันต่างมันต่างมันต่างที่นอนอยู่ได้ไหลกันยังไงเนาะ ว่าว่าถึงมาสิอัดปากหาไว้
อืม
อยากกินนี่มาก่อน
แม่แม่แม่ป้าไปของนั่งเด้อมึงดูมาถ่ายรูปด้วย
มาพี่ลูก
แม่ไปแม่บ่สะดวกนะบ้านอยู่นั่นนะ มาเม็นนี่เนี่ยเม็นนี่เนี่ย
เอาเรื่องขายเครื่องเด้อ
อาไปชูกับน้องกินเด้อ
เออ
วัดวัดเอ็มเมตามินนี่ แม่จอยนี่วัดมา เอาบ่ลูกเมตามินนี่
อ๋อหลายแท้นี่ ปาดกินน้ำเน่
เห็นว่าแม่เป็น
นี่ขายเครื่องเด้อเด้อ